สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ดาวสิพามาเฮ็ดน้ำพริกหมูกรอบเด้อจ้า อันนี้ก็คือหมูกรอบของเฮานี่เด้อจ้าส่วนผสมของเฮาก็สิมี หอมแดงกับกระเทียมทอดเด้อจ้า หอมแดงกระเทียมทอดเนาะ แล้วก็ น้ำปลาเด้อจ้าเฮาสิใส่น้ำปลาทิพรสแล้วก็ผงชูรสเด้อ แล้วก็บักนาวจ้า แล้วก็กระปุกนี่เฮาสามารถเฮ็ดขายได้เด้อจ้า น้ำพริกต้านโควิดจ้า เพราะว่ากินหอมแดงสิได้ สิได้บ่ป่วยบ่เจ็บเด้อ เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการต่อไปเนาะจ้ะเนาะ เมื่อกี้นี่ลืมบอกไปเด้อจ้าเราจะต้องทอดพริกพริกแห้งลงไปนำเมื่อกี้นี่พริกแห้งแล้วเราก็มาตำเด้อจ้า นี่เนาะบัดพอเราตำเสร็จแล้วเราก็ใส่ ใส่กระเทียมใส่หอมแดงที่เราเอ่อทอดไว้เด้อจ้าบัดนี้เราก็โขลกเด้อจ้า นี่จ้าบัดนี้เราก็พอโขลกได้จักหน่อยหนึ่งเราก็เอาหมูกรอบของเราเทลงไป เราสิจ่งไว้ปะหน้ามันนี่เด้อจ้าหมูกรอบตำจ้าบัดนี้ นี่เด้อจ้าหน้าตาบัดนี้เราก็ใส่น้ำปลาลงไปเด้อจ้าน้ำปลาก็กะเอาเด้อจ้า ผงชูรสสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เพื่อความแซ่บเราก็ใส่จักหน่อยเด้อจ้า แล้วก็บีบบักนาวสักสองเปียงเนาะนี่เด้อจ้าบักนาวสองเปียง แล้วเราก็เดี๋ยวสิตำอีกรอบหนึ่งเด้อจ้า นี่จ้าเพื่อนๆก็เสร็จแล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้เด้อจ้า เฮาสิมีหมู นี่หมูของเฮานี่จ้าหมูแล้วก็เอาไว้โรยหน้าอีกเทื่อนึงจ้า สามารถเฮ็ดขายได้เด้อจ้าเพื่อนๆนี่ดาวก็เฮ็ดขายคือกันจ้ากระปุกละสิบบาทจ้าขายบ่แพง อ่านี่จ้าเพื่อนๆก็น้ำพริกดาวก็เสร็จแล้วเด้อจ้าน่ากินหลายหลายเด้อจ้าเป็นตาแซ่บอีหลี อ่าเพื่อนๆสนใจจั่งใดก็ติดต่อมาได้เด้อจ้ากระปุกละสิบบาทจ้าขายราคากันเอง อ่านี่จ้า น้ำพริกหมูกรอบจ้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและเข้ามาชมเด้อจ้าสวัสดีบ๊ายบาย